ท่านนี้มาแล้วฮะคุณอรมนทรัพย์ทวีธรรมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบอย คุณอ้อ สวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะ
แหมได้เรื่องของคุณอรมนมาดับกระแสเพราะก่อนหน้านี้หนึ่งชั่วโมงคุยเรื่องสงคราม
คือ คือจากกัมพูชา แต่อันนี้มันก็เกี่ยวเนื่องนะ เพราะว่าชายแดนบ้านเรานี่แหละอ่ะ
ถูกต้องนะครับอ่ะเป็นไงฮะเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ที่
บอกจะเอาจริงละ
ตอนนี้เบื้องต้นมีศาลพิพากษาใช่ไหมนิติบุคคลที่ภูเก็ต ยี่สิบสาม รายที่ไปนอมินีให้คนต่างชาติอันนี้เป็นตัวอย่างละคดีแรกของของลักษณะนี้เหมือนกันนะแต่ในส่วนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบอีกทีใช่ไหมครับว่าตอนนี้ธุรกิจไหนมันสุ่มเสี่ยงและอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างครับท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อย่างที่ทราบๆกันนะคะ นอกจากเรื่อง call center ค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยก็เผชิญปัญหา เรื่องที่มีต่างด้าวเนี่ยเข้ามาประกอบธุรกิจโดยผิดกฎหมายในบ้านเรานะคะ
ครับ
ที่บอกว่าผิดกฎหมายเนี่ย เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะ เรามีพรบที่เรียกว่าพรบประกอบธุรกิจของคนต่างชาติ
อืม
จะมีธุรกิจบางประเภทที่ในกฎหมายเนี่ยจะใส่ไว้ในบัญชีแนบท้ายว่าต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาประกอบธุรกิจก็ได้นะแต่ต้องถือหุ้นร่วมกับคนไทย
ครับ อ่า
นะคะ ห้ามถือหุ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกินกึ่งหนึ่ง
ครับ
ยกตัวอย่างนะคะ บัญชีแนบท้ายเนี่ยก็จะบอกว่าธุรกิจที่คนไทยยังไม่มีความพร้อมจะแข่งขันกับต่างด้าวนะคะ อย่างเช่นการประมงป่าไม้นะคะ หรือว่าธุรกิจบริการอย่างเช่นบัญชีกฎหมาย การก่อสร้างนะคะ กิจการนายหน้าตัวแทน การค้าส่งค้าปลีกที่ทุนขั้นต่ำเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะ
อืม
นำเที่ยวขายอาหารเครื่องดื่ม
ครับ
กิจการโรงแรมโฆษณา แล้วก็เขาจะใส่ไว้ข้อหนึ่งอะค่ะ ซึ่งมันกว้างมาก ก็คือการทำธุรกิจบริการอื่นๆยกเว้นแต่ที่กฎกระทรวงกำหนดค่ะ
อืม
อันนี้ก็เลยจะเป็นการบอกคร่าวๆว่าถ้าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับบริการเนี่ยต่างชาติเนี่ยเข้ามาประกอบได้ในบ้านเรา แต่เขาต้องมีคนไทยร่วมถือหุ้นด้วย
ครับ เออ
แล้วเขาจะถือหุ้นได้ไม่เกินครึ่งหนึ่งค่ะ
ถ้ามันตรงไปตรงมาอย่างนี้มันก็ดีนะฮะแต่มัน
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หมกเม็ดนะสิเพราะว่าต่างชาติเองเนี่ยให้คนไทยเนี่ยทำตามกติกาเลยแต่จริงๆแล้วมันเป็นนอมินี
อืม ใช่ค่ะ ก็อย่างที่เกิดที่ภูเก็ต
ค่ะ
เอ่อ ณ ขณะนี้ค่ะ เราให้ความสำคัญ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นนโยบายรัฐบาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการบูรณาการที่เป็นรูปธรรมเห็นผลชัดเจน ขณะนี้สิ่งที่รัฐพยายามทำนี่ก็คือมีการตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการ ทั้งสินค้าแล้วก็ธุรกิจต่างประเทศที่ผิดกฎหมาย
อืม
วันนี้เราจะคุยเฉพาะเอาเรื่องธุรกิจต่างประเทศที่ผิดกฎหมายก่อนนะคะ กรรมการชุดนี้ก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นประธาน
ครับ
แล้วในตัวองค์ประกอบเนี่ยก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่จะเข้ามาช่วยกันกำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยสาธารณสุขอะไรต่างๆเป็นต้นแล้วก็
ครับ
มีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเราเป็นฝ่ายเลขานะคะ
อืม
สิ่งที่กรรมการชุดนี้ก็ให้เน้นว่าอันแรกเลยเนี่ยก็ลองดูว่ากลุ่มไหนที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาประกอบธุรกิจโดยผิดกฎหมายเรา ร่วมกันประเมินกับหน่วยงานต่างๆและเราพบว่ามีทั้งหมดหกกลุ่มเสี่ยงนะคะ
อืม
อย่างเช่นธุรกิจท่องเที่ยวและเกี่ยวเนื่องอันนี้ก็อย่างที่ว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะต่างชาติก็อาจจะนึกว่าอ๋องั้นเข้ามา ทำอาชีพที่บ้านเราดีกว่าเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเช่นกรณีภูเก็ตหรือว่าพัทยานะคะอันที่สองธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ครับ เออ โอ้คอนโด
ก็อาจจะเห็นว่าคอนโดอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อันที่สามเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซขนส่งคลังสินค้า
อื
สี่ก็โรงแรมรีสอร์ทท่องเที่ยวอันต้นที่ว่าเนี่ยส่วนมากจะเป็นเรื่องร้านอาหาร
ม อ่า
ร้านขายของที่ระลึกนะคะ
ครับ
สี่นี่คือธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทแล้วก็ห้าธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการเกษตรอย่างที่บอกว่าซื้อที่ดินเอามาปลูกทุเรียนเป็นต้น
ปลูกทุเรียน เอ อ
ค่ะ
แล้วก็
ที่เป็นข่าว
หก ค่ะหกก่อสร้างทั่วไปอันนี้เนี่ย ตอนหลังเราก็เจอกรณีใช่ไหมคะแผ่นดินไหวตึกถล่มเราก็เลยมองว่าธุรกิจก่อสร้างทั่วไปอ่ะเป็นธุรกิจเป้าหมายด้วย
สตง อ๋อ
ก็ยังมีติงไว้นิดๆนะคะว่าอื่นๆอื่นๆเนี่ยขอยกตัวอย่างอย่างเช่นสำนักงานกฎหมายสำนักงานบัญชีนะคะที่พอเราไปตรวจสอบอ่ะเราพบว่าเขากลับกลายเป็นคนแนะนำให้คำปรึกษาแนะนำต่างชาติที่จะมาประกอบธุรกิจในไทย
อืม อ๋อ
แล้วบางทีก็อาจจะเอาชื่อคนที่สำนักงานกฎหมายสำนักงานบัญชีแนะนำ มามาใส่เอาไว้เป็นกรรมการหรือว่าเป็นผู้ถือหุ้นนะคะก็ก็เป็นต้นนะคะแล้วก็อยากจะเรียนนิดนึงอะค่ะพอเราตั้งคณะกรรมการชุดนี้นะคะ
ครับ
เอ่อเราก็เลยมีการรวบรวม ให้แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายหรือดำเนินคดีกับ
อืม
เนี่ยค่ะธุรกิจนอมินีเนี่ยรายงานผลนะคะหน่วยงานที่รายงานผลแล้วก็อย่างเช่นกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเองนะคะหรือว่าหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวหรือว่าตำรวจปปง ดี เอส ไอ เป็นต้นนะคะตั้งแต่หนึ่งกันยาหกเจ็ดถึงสามสิบมิถุนาหกแปดเนี่ยค่ะ
ครับ
พบว่าในหกเจ็ดธุรกิจที่เมื่อสักครู่เล่าให้ฟังนะคะมีการดำเนินคดีแล้วเนี่ยแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
รายนะคะ มูลค่าทุนจดทะเบียนของนิติบุคคลนั้นเนี่ยอยู่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทนะคะ
โอ้โห
อืม
ท่านอาจจะสงสัยอ้าวแล้วทำไมเราก็ยังเห็น เอ่อเขาก็ยังมีการประกอบธุรกิจก็ต้องเรียนว่ามันมันเข้ามาเยอะจริงนะคะแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เราดำเนินคดีปราบปรามเนี่ยเป็นตัวเลขที่หน่วยงานเนี่ยขณะนี้กำลังทำงานจะเอาผิดให้ได้กับ
อืม
แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาจะต้องมีการส่งต่อนะคะไปยังศาล เพื่อเพื่อไต่สวนดำเนินคดีแล้วก็มีคำพิพากษา ก็ทยอยออกมาเช่นกรณีที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็เราก็คิดว่าในอนาคตก็จะมีคำพิพากษาทยอยออกมา
อืม แบบนี้อีกอืม
ก็ก็จะเป็นตัวอย่างให้เหมือนกับว่าถ้าคนเห็นผลแล้วผลคำพิพากษาแล้วการกระทำผิดเราก็หวังว่าจะเกรงกลัวนะคะแต่ว่าต้องต้องเรียนว่าบางทีเนี่ยการพิพากษามันก็จะมีศาลชั้นต้น
ค่ะ ค่ะ
ศาลอุทธรณ์ศาล
สามศาลครับ
พอฎีกาอืม
ฎีกาก็ก็อาจจะ ใช้อาจจะต้องรอนิดนึงค่ะ
ใช้เวลา
ครับ
ค่ะ ค่ะ กรณีนี้คุณ ท่านอธิบดีคะ หลายคนก็กังวลว่า
ค่ะ
คือบางคนรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมคะ
อืม
คือ
พวกที่มาเป็นนอมินี
ก็ ค่ะมันเป็นไปได้นะคะแต่ว่าเราเองเนี่ยเบื้องต้นเราก็ ตั้งแนวทางไว้อะค่ะ
ค่ะ
ว่าเราก็คุยกันหน่วยงานพวกนี้นะคะว่าเวลาจะไปตรวจสอบเนี่ยอันแรกเนี่ยเราอาจจะตรวจสอบจากเอกสารเอกสารที่เขาจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลใช่ไหมคะว่าเอกสารนั้นเนี่ย
ครับ
มีต่างด้าวร่วมถือหุ้นกับคนไทยหรือเปล่า
อ่า
นะคะเราเราเน้นโฟกัสไปที่ต่างด้าวถือหุ้นไม่เกินครึ่งหนึ่งนะคะ
ครับ
ณขณะนี้เรา ในฐานะกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเรามีฐานข้อมูลธุรกิจ เราก็เลยให้ทีมวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยสแกนดูเบื้องต้นแล้วว่าธุรกิจไหนที่ต่างด้าวถือหุ้นไม่เกินร้อยละห้าสิบนั่นก็หมายความว่ามีความเสี่ยงใช่ไหมคะว่าบางทีเนี่ยถึงเวลา
อืม ครับ คนไทยเข้ามาอีกครึ่งหนึ่งนอมินีไหม
อ่า อ่าคนไทยครึ่งหนึ่งแล้วเขาไปประกอบธุรกิจอะไรก็ไม่รู้
อืม เออ
ที่อาจจะผิดกฎหมายอ่าเราสแกนดูใน หกเจ็ด ธุรกิจที่เรามองว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะ สแกนได้มาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบแปด ราย ที่ที่ตอนนี้เราจะแจกลูกนะคะให้ทั้งหน่วยงานในกรุงเทพเนี่ยบูรณาการกันเพื่อเพื่อระดมตรวจ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบแปด รายเนี่ยจะอยู่ในกรุงเทพเนี่ยประมาณตัวเลขอาจจะประมาณหลักหมื่นกว่าๆนะคะแต่ว่าจะมีอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วย
อืม
ก็ก็จะมีคณะทำงานซึ่งมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนำทีมนะคะทีนี้วิธีการสแกนเนี่ยก็คงจะต้องดูว่า ใครเป็นผู้มีอำนาจในการสั่งการนะคะเป็นกรรมการผู้มีอำนาจในในธุรกิจนั้นนิติบุคคลนั้นแล้วก็ไปดูข้อบังคับของบริษัท
ครับ
ว่าเอ๊ะข้อบังคับเนี่ย ลงไปดูจริงๆแล้วให้สิทธิ์ต่างด้าวมากกว่าคนไทยหรือเปล่าอย่างเช่นการออกเสียงการจ่ายเงินปันผลการแบ่งคืนทุนเมื่อเลิกกิจการนะคะหรือว่าการบริหารการเงินน่ะในธุรกิจนั้นเป็นยังไงพอเราเข้าไปดูดีๆอ้าวปรากฏว่าเอ่อไม่มีแหล่งเงินชัดเจนว่ามาจากไหน
อืม อ๋อ
อืม
หรือว่าเอ่อนิติบุคคลนั้นทำรายได้ขึ้นมาแล้วล่ะแล้วถึงเวลาจริงๆเอาให้กู้ไปให้ต่างด้าวกู้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่บอกว่ากู้แล้วจะต้องส่งคืนอะไรเมื่อไหร่คือมันเหมือนกับอาจจะฟอกเงินไกลๆนะคะ
อืม
อืม
หรือว่าเอ่อที่ตั้งของสำนักงานปรากฏว่าลงไปดูจริงๆเอ่อตอนนี้เราลงไปดูแล้วเราเห็นจากข้อมูลซึ่งเราอยู่ระหว่างดำเนินการ
ค่ะ
บางนิติบุคคลนะคะบางที่ตั้งแล้วกันมีนิติบุคคลอยู่เป็นสิบ ยี่สิบสามสิบ
อืม
ค่ะ
อันนั้นก็น่าสงสัยถูกไหมคะ
ใช้ที่
หรือ
ค่ะ
เดียวกันอืม
ว่า หรือว่ามีคนไทยอะค่ะเป็นกรรมการในหลายบริษัทเกิน
อืม
อ๋อ
เกินความปกติค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ
อ่าอืม
ครับ
ค่ะ
คุณคุณบอยคุณอ้อ
มัน
อัน
ค่ะ
รวยมันรวยผิดปกติ
นึกออก เออคนเดียวเก่งจัง
<laughs> แล้วจริงๆแล้วไปดูสภาพความเป็นจริงไม่รวยด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ใช่ใช่อันนั้นก็พูดถูกต้องเราอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พอถึงเวลาเราดูจากเอกสารแล้วนะคะเราส่งหนังสือขอให้เขาชี้แจงเราก็จะไปเยี่ยมเยียนที่ตั้งผู้ประกอบการ
ครับ อ่าไปดู
ค่ะ
อ่าเป็นกรรมการใช่ไหมเป็นผู้ถือ
หน่อย
ค่ะ
หุ้นใช่ไหมอ่าไหนลองเล่าให้ฟังซิว่าการดำเนินธุรกิจแบบนี้มันต้องยังไงปรากฏ
อ่า
อืม
ไม่มีความรู้
ค่ะ
หรือเอ่อเข้าไปืดูว่าเอ๊ะเป็นกรรมการอยู่ที่ตั้งนานผู้ถือหุ้นอยู่ตั้งนาน
อ ม
ครับ
ไหนดูบัญชีซิมีเงินปันผลไหมได้เงินปันผลไหม
เออ
อะไรเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นเพียงตัวอย่างที่ที่อย่างกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเราในฐานะที่เป็นหน่วยงานทางทะเบียนนิติบุคคลเราก็จะมีการตรวจเบื้องต้นแต่แต่ต้องเรียนว่าบางอย่างเนี่ยพอตรวจในเชิงลึก เราก็จะต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เขามีอำนาจทางกฎหมายในเรื่องนั้นๆอย่างเช่นตำรวจ
อืม ครับ
อย่างเช่นปปงหรือ ดี เอส ไอ เป็นต้นค่ะ
ค่ะถามนิดนึงว่าไอ้เคสต่างๆที่ที่ที่เราไปเจอเนี่ยค่ะมันเราสุ่มตรวจหรือว่ามาจากการร้องเรียนหรือว่ามาจากอะไรคะที่หรือเราเห็นผิดสังเกตยังไงคะ
อ๋อ
ร่วมกันค่ะต้องต้องเรียนว่าเอ่อณตอนนี้คือ ที่ผ่านมาแต่ก่อนเนี่ยบางทีเราก็อาจจะจากการร้องเรียนจากสื่อนะคะแต่แต่ณขณะนี้เราจะใช้วิธีสแกนอย่างที่เล่าให้ฟังว่า
ครับ
โอเคก็ตั้งแต่ ถือหุ้น ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วในกลุ่มธุรกิจ หกเจ็ด กลุ่มที่ว่าทีนี้อาจจะมี บางธุรกิจที่ไม่ได้อยู่ในข่ายหกกลุ่มธุรกิจแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ในการสแกนของเรา สี่หมื่นหกพัน กว่ารายเนี่ยอันอันเนี้ยเรามี ช่องทางอะค่ะรับแจ้งเบาะแส เอ่อเรื่องนอมินีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคนแจ้งเข้ามา ยกตัวอย่างอย่างเช่นธุรกิจเหล็ก เอ่อตอนนี้เรามีการพูดคุยกับกับภาคเอกชนเขาก็แจ้งเข้ามาว่าเรื่องเหล็ก มันอาจจะมีนอมินีนะคะ
แน่
อืม
เรื่องเอ่อผู้ผลิตธุรกิจอย่างเช่นปูนซีเมนต์เอ่อแปรรูปนะคะหรือว่าธุรกิจเอ่อเทคโนโลยีบางอย่าง นะคะก็ก็ไม่ไม่ได้อยู่ในหก ธุรกิจที่ว่าเราเรียกว่าธุรกิจอื่นๆที่มีผู้แจ้งเบาะแสค่ะเราก็จะดำเนินการ
ครับ
สืบสวนสอบสวนต่อไปค่ะ
อื
อื
ม
ม
เห็นบอกว่าจะหารือปปงบอกว่าอาจจะเจ็บไม่พอแค่โทษเพราะว่าส่วนใหญ่คนไทย ก็ก็แค่ติดคุกไปปรับไปแต่ว่าต้องเอาทรัพย์เราคืนด้วยถูกไหมฮะ
โอ้แต่
เอ่อถูกค่ะเพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วค่ะค่ะคุณอ้อค่ะค่ะ
แต่นี้โทษหนัก <chuckles>
ให้เล่าก่อนนะ
ได้เล่าเลยค่ะเล่าเลยค่ะ
เชิญครับ
ค่ะค่ะคือคือจะเรียนว่าเอ่ออำนาจตามกฎหมายและบทลงโทษนะคะถ้าเป็นพรบประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเนี่ยค่ะบทลงโทษมันก็จะเขียนไว้ว่าอ่ะคนไทยที่ไปสนับสนุนการประกอบธุรกิจที่ผิดกฎหมายของต่างด้าวนะคะหรือว่าต่างด้าวคนใดทำธุรกิจโดยฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยโทษตามกฎหมายพรบเนี่ยจะอยู่ที่จำคุก ระหว่างหนึ่งถึงสามปีคือจำคุกไม่เกินสามปีแล้วกันนะคะแล้วก็ปรับ
ค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจับทั้งจำ จำทั้งจำทั้งปรับโทษ
ทั้ง
ค่ะทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ทั้งจำทั้งปรับอ่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยไอ้โทษเหล่านี้เอ่อมันก็อาจจะบางคนบอกโอ๊ยฉันไม่กลัวอาจจะไม่มากพออะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่าโอเคตำรวจเขาก็จะมีกฎหมายของแต่ละคนนะคะก็สามารถเอ่อเอามาบูรณาการโทษนั้นแล้วก็ขณะนี้ค่ะเรามีการคุยกับปปงนะคะ
อืม
ปปงเขามีกฎหมายฟอกเงินอยู่ซึ่งเราคุยกันแล้วว่าเอ่อณขณะนี้กฎหมายการฟอกเงินของปปงเนี่ยอยู่ระหว่างการทบทวนนะคะอยู่ในขั้นตอนของสภาที่จะทบทวนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นณขณะนี้นะคะมีการคุยกันว่าขอให้เพิ่ม ความผิดของพรบประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเนี่ย
อืม
ไว้ในความผิดมูลฐานของปปงด้วยนะคะ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเพิ่มเข้าไปเนี่ยค่ะสิ่งที่จะได้รับเนี่ยค่ะซึ่งเราก็คาดว่าเป็นสิ่งที่ต่างชาติที่ทำ ธุรกิจนอมินีเนี่ยเกรงกลัวก็คือว่า จะสามารถยึดทรัพย์นะคะให้ตกเป็นของแผ่นดินได้ เพราะว่าพรบของปปงเนี่ยค่ะโทษมันจะรุนแรง
อืม
พอพอเพิ่มให้ความผิดภายใต้พรบประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเนี่ยเป็นความผิดมูลฐานของการฟอกเงินของปปงด้วยค่ะก็จะสามารถยึดอายัดทรัพย์สินของผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดนะคะตั้งแต่ชั่วคราวเลยนะคะเพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
อืม
เพราะว่าเขาทำมาหากินมาได้จากนอมินีมาบ้านเรานะคะ
จะโดนยึดหมด
พอโดนยึดหมด ก็ให้ตกเป็นของแผ่นดินไทยอันนี้อันนี้ก็ก็จะก็จะหนักซึ่งซึ่งดิฉันคิดว่าก็อยากจะให้กฎหมายฉบับนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ผ่านให้ได้โดยเร็วค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าเยอะจริงเพราะว่า
ตอนนี้มันถึงไหนแล้วคะ
เออ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสภาซึ่งมีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นมาดูอะค่ะ
ขั้นตอน
ว่าจะให้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้แล้วชั้นอนุดิฉันได้ทราบข่าวว่าท่านก็เห็นด้วยว่าควรจะเพิ่มเรื่องนี้เป็นความผิดมูลฐาน
อืม
นะคะก็ก็คงแล้วแต่ขั้นตอนว่าว่าอนุพิจารณาทุกมาตราเสร็จหรือยังแล้วก็คงจะเสนอต่อสภา
ครับ
ต่อ
ค่ะ
อืม
ไปก็อาจจะมีหลายวาระที่จะพิจารณาเห็นชอบอะค่ะ
ครับถ้าย้อนไปนิดนึงทีฮะตรงที่บอกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกรณีถูกไหมฮะที่เราตรวจพบเจอตอนนี้
ค่ะ
แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ
กรณีเนี่ยเป็นเคสหรือว่าเป็นตัวคนไทยที่เข้าเป็นนอมินีฮะเป็นรายบุคคลหรือว่าเป็นเคส
เป็นเคส
อ
โอ
เป็นรายเคืสค่ะ
มเย้อะนะ
แล้วแล้วเป็นคนที่เกี่ยวข้องเท่าไหร่ฮะที่ต้องน่าต้องดำเนินคดี
ค่ะ อ๋อ คนที่เกี่ยวข้องก็น่าจะเยอะอยู่เราเราเรียนไม่ได้รวบรวมตัวเลขอันนี้ไว้อะค่ะ
อืม
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองให้ทีมแต่น่าจะเยอะอยู่เพราะว่ามัน
ค่ะ
ใช่
ต้องลงไปดูรายละเอียดเลยค่ะว่า
อืม
เอ่อในแต่ละนิติบุคคลนั้นอย่างเช่นมีผู้ถือหุ้นกี่รายนะคะมีอะไรกรรมการที่เกี่ยวข้องอะไรเท่าไหร่
อ่าถูกไหมฮะ เออ
อันนั้นอันนั้นก็จะลงละเอียดไป
เพราะว่าโครงสร้างอืม
แต่แต่พอจะให้ข้อมูลได้อะค่ะพี่บอยคุณบอย
ครับครับครับ
เอ่ออย่างธุรกิจท่องเที่ยวและเกี่ยวเนื่องเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงตั้งแต่กันยาถึงมิถุนาก็ประมาณเท่าไหร่นะคะ เก้าเดือนแล้วนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ
อ่า ครับ
หนึ่งร้อยสิบราย
ค่ะ
อืม
อสังหาริมทรัพย์เยอะหน่อยสองร้อยห้าสิบเอ็ด
โหก็เยอะนะ
แต่แต่ที่เยอะที่เยอะจริงๆเนี่ยคือสำนักงานกฎหมายและสำนักงานบัญชีค่ะสอ้งร้อยแปดสิบสองราย
โอ
ก็ต้องต้องเรียนว่าทางกรมพัฒน์นะคะเราคุยกับสภาวิชาชีพบัญชีแล้วแล้วเราก็ทำหนังสือส่งไปด้วยนะคะ เอ่อเรามีการคุยกับสภาทนายความกัน ทั้งสองสภาเนี่ยจริงๆเขามีเรื่องจรรยาบรรณผู้ประกอบวิชาชีพ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเราเราก็คือบางอย่างเนี่ยมันแล้วแต่ทางวิชาชีพเขาคุยกันใช่ไหมคะแต่เราเราก็แจ้งไปแล้วว่าอยากจะให้ท่านช่วยกรุณาให้ความสำคัญแล้วก็เข้มงวดเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยต่างชาติเขาไม่รู้หรอกว่ากฎหมายเราเป็นไง
ค่ะ อืม เออ
ค่ะ
ทำไงถึงแบบถูกกฎหมายทำไงหลบเลี่ยง
เออซิกแซกเออ
อืมคนของเรานี่แหละ
ใช่ไหมคะ
โอ
ตัวดีท่านอธิบดี
้
อืม
อ๋อถ้า
ไป
ค่ะ
ถ้าสงแต่สงสัยนิดนึงว่าไอ้สำนักงานกฎหมายและคดีหมายความว่ามีคนต่างชาติเข้ามาแล้วมา จ้างทนายความเป็น
ซิกแซกแหละ
กรรมการเหรอฮะหรือว่า
ไม่อ่าไม่เชิงค่ะ
แบบไหนฮะยังไงฮะ
ปกติอะค่ะ เราจะมีพรบประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว
ค่ะ
อ่า
หรือเราเองเนี่ยแหละจะมีสำนักงานกฎหมายและสำนักงานบัญชีเนี่ยให้คำแนะนำเรื่องการไปจดทะเบียนบริษัท คือเอางี้ที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาคนจะทำธุรกิจ เขาอาจจะเฮ้ยอยากฉันอยากทำธุรกิจ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ศึกษากฎหมายว่าอ้าวธุรกิจอ่ะมีการจัดตั้งบริษัทได้นะ
เออ
ต้องไปจดทะเบียนนะ
อืม
เอ่อการจดทะเบียนต้องมีเอกสารนะ แล้วก็คุณจะต้องมีหน้าที่นะว่าพอเป็นบริษัทแล้วเนี่ยในรอบปีหนึ่งคุณต้องทำบัญชีให้ถูกต้อง
อ่า
แล้วคุณต้องยื่นงบการเงินต่อหน่วยงานราชการก็คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าปีละครั้งนะ
ครับ
คือไอ้เรื่องเหล่านี้ค่ะ
เขาไม่รู้
ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีบางคนที่ฉันขายของเป็นอย่างเดียว ฉันคุยเก่งพูดเก่งไปติดต่อธุรกิจอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ไอ้เรื่องงานหลังบ้านเนี่ย ฉันจ้างเขาดีกว่า เพราะฉันไม่เชี่ยวชาญฉันกลัวทำผิด
อ๋
ค่ะ
ไอ้ไอ้มันก็มันก็เหมือนดาบสองสองคมถูกไหมคะว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเรารู้ไว้ด้วยบ้าง
อ
เราก็จะได้รู้ว่างานหลังบ้านที่ที่เราไปจ้างเขาทำเนี่ย
อ่า
เขาเขาทำให้เราถูกต้องไหมที่บอกว่าต้องส่งงบภายในเวลาเนี่ยเขาเขาดูแลเราเหมือนเป็นธุรกิจของเขาหรือ
ค่ะ
อ่า
เปล่า หรือเขารับงานไว้เยอะกว่าจะส่งงบของเราทีนู่นปล่อยให้เราเสียค่าปรับ
ถ้าที่พอดีแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ใช่นอมินีถูกไหมแค่เป็นที่ปรึกษา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ใช่แต่แต่จะเล่าค่ะแต่จะเล่าให้ฟังว่าก็พอต่างด้าวเข้ามาถูกไหมคะ
อ่า อืม
แค่เป็นที่ปรึกษาแต่ว่า
เป็นที่ปรึกษาให้
บริบริษัทพวกนี้อาจจะให้คำปรึกษาแนะนำว่าโอเค อยากมาประกอบธุรกิจจริงๆโอเคได้ ร้านอาหารเหรอเปิดได้ขายของที่ระลึก
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวคุณไม่มีกรรมการไม่มีผู้ถือหุ้น
นึกออก โอเค
อ่าเดี๋ยวมีมี
อืม จัดให้อะไรแบบ
ชื่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
นี้ อ๋อ
อ่าค่ะค่ะ
ที่ถามยาวคือนิดนึงเพราะสงสัยเราคุยเรื่องนอมินีกันแล้วจู่ๆมีตรงนี้ก็เลยสงสัยอ๋อเป็นแค่ให้คำปรึกษา แต่เรื่องนอมินีเนี่ย
ค่ะ
ใช่
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องในการเป็นนอมินีให้ต่างชาติกลุ่มทนายกลุ่มคนมีความรู้
ค่ะแต่ทีนี้
อืม
ใช่ใช่
เอ่อ ถ้าอยากให้ท่านอธิบดีให้คำแนะนำหรือเตือนนิดหนึ่งสำหรับคนที่แบบ
อืม
บางทีเราก็ไม่รู้เนาะ บางทีเขาก็มาบอกว่า อ่ะ มาร่วมทุนทำ แต่จริงๆอาจจะไม่รู้เรื่อง แล้วมันจะมีเคสที่แบบว่าชาวบ้านอ่ะ เอาชื่อมา อะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เตือนนิดนึงค่ะ เพราะว่าโทษมันเยอะ
ก็จะค่ะจะอยากอยากจะเตือนว่าเออคนไทยอะค่ะ
ค่ะ
ยุคนี้เราก็บอกว่าอะไรนะคะไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทย
ค่ะ
เราเราช่วงนี้เรื่องรักรักชาติเรา อยู่ในสายเลือดอยู่แล้วล่ะเพียง
แรง
ค่ะ
แต่ว่าจะโผล่ขึ้นมาเอ่อ
เป็นจังหวะจังหวะ
สามัคคีกันอ่าเมื่อไหร่
ข่าว
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ประเทศไทยก็นอกจากจะเผชิญความท้าทายเรื่องความมั่นคงทางพรมแดนอะไรต่างๆแล้วเนี่ยยังมีเรื่องเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
ที่กระทรวงพาณิชย์น่ะท่านรัฐมนตรีท่านก็ให้นโยบายเลยว่าพวกเราช่วยกันขับเคลื่อนผลักดันเถอะ ไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทย
อืม
ก็คืออย่างเช่นสินค้าเองเนี่ยเราก็มีเป็นผู้ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเยอะแยะนะคะแล้วก็สามารถเทียบได้กับต่างชาติเลยพยายามซื้อของไทยใช้ของไทยขณะเดียวกันเนี่ยค่ะธุรกิจเนี่ยค่ะเอ่อเราเองเราก็ไม่ควรช่วยเหลือหรือสนับสนุนเวลาใครมาชักชวนนะคะก็ต้องถามเขาว่าจะให้ไปทำอะไรก็ตอนนี้ต้องเรียนไว้ว่าถ้าไปร่วมประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวอะค่ะหรือไปถือหุ้นแทนโดยเราไม่มีองค์ความรู้เรื่องธุรกิจเลยเขาบอกเขาจะให้เงินตอบแทนก็ต้องระมัดระวังอะค่ะเพราะว่ามันมีโทษตามกฎหมายอะนะคะถ้าไปช่วยเหลือหรือสนับสนุนประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว
ค่ะ
ที่กฎหมายไม่อนุญาตให้ทำนะคะ
อืม
ต้องระวังทุก ระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับตั้งแต่หนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับก็ต้องต้องเรียนว่าท่านอาจจะทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัวค่ะก็ต้องระมัดระวังค่ะ
ครับ อืม อืมเอาแล้วนะครับชัดเจนนะฮะ
อาชัดเจนขอบคุณมากเลยค่ะ ท่านอธิบดีค่ะ ให้ความรู้
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะขอบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณบอยคุณอ้อนะคะแล้วก็สวัสดีท่าน
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ฟังค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ คุณอรมน ทรัพย์ทวีธรรมค่ะ อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์